เป็นกระบวนท่าที่เรียบลื่นและงดงาม ถ้าหากทางนี้ไม่ชักดาบบ้าง ก็คงจะเสียมารยาทสินะ ปราณจันทรากระบวนท่าที่หนึ่ง จันแรมคืนเทพสถิต ไม่เลวนี่ เคลื่อนไหวได้คล่องแคล่วสมกับเป็นเสาหลัก น่าสนุกดีนี่ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากเล่นด้วยจนกว่าจะเบื่อแล้วนะครับ มนต์อสูรโลหิต เจ้าหญิงแห่งความหนาวเหน็บ
左边画个虫虫，右边画个龙龙。
งั้นเหรอ เจ้านั่นชื่อกิยูอย่างนั้นเหรอ ดูท่าจะเกลียดการพูดคุยสินะ แต่ข้าน่ะชอบมากเลยละท่าสังหาร ประกายดาวตก